ไม่ได้เราต้องร่วมกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ป้าแมวพามาสวนพี่สุนันท์นะคะ วันนี้พี่สุนันท์มี ต้นไม้สวยๆมา ขายให้ท่านผู้ชมนะคะ พี่สุนันท์เริ่มตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
อันนี้จังหวัดสงขลาจ้าสงขลากำลังกัดสีนะไซส์นี้อยู่ที่450นะคะสวยๆกันเลย
ตัวเนี้ยเหมือนเจ้าฟ้ากุ้งค่ะพี่นันเจ้าฟ้ากุ้งเหมือนนะคะ เหมือนอันนี้เหมือนจ้ะ
เหมือนเนาะเหมือน
เหมือนเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ ค่ะ ต่อไปเลยค่ะพี่นัน
อันนี้เป็นลูกไม้กาบนะคะลูกไม้กาบอยู่ที่300บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะ
สวยเลย
สวยๆเลยทุกกระถางเลยนะสวยๆกันเลย
เป็นกาบสวยเลยด้วย
สวยๆกันเลยนะ
จ้ะ
สวยๆกันเลย
ทุกกระถางนะพี่นันเนาะ 300เนาะท่านผู้ชมขานี่นะริมนู้นยิ่งกาบขึ้นเยอะลากแล้วสวยเลยจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวพาดูใกล้ๆนะคะ
จ้าทุกกระถางจ้า สวยสวย
อันนี้อะไรเอ่ยเนี่ย สวยมากเนี่ย
อันนี้ก็กาบ
ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
สวย300เนี่ย
นี่นะคะ
สวยๆเลย
จ้ะ พี่นันต่อไปค่ะ
สวยงามกันเลยนี่นางกิรินีนะไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ500บาทนะนางกิรินีนะคะ
จ้ะ อันนี้อะไรเอ่ยเนี่ยสวยจัง
อันนี้เจ้าเวียงพิงนี่เจ้าเวียงพิงอยู่ที่550นะคะนี่
จ้ะแล้วที่ติดด่างนี่ล่ะ
แหละอันนี้ขอ600แล้วกันติดด่างเลยนะ
เจ้าเวียงพิงนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ขอ อันนี้ก็น่านเนี่ย
จ้ะ
ใกล้ๆแล้วนะ
จ้ะ ต่อไปค่ะพี่นันด้านนี้ค่ะแถวนี้อะไรเอ่ย
ตรงนี้จะเป็นเดี๋ยวนักปราชญ์ศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์อยู่ที่450นะให้อยู่ที่450อันนี้จะเป็น
จ้ะ
สยามพหุลงสยามพหุลง550นะคะกระถางนี้650
ติดด่างทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมป้ายนะคะ
ใช่สวย 650นะ
ค่ะต่อมาเลยค่ะพี่นัน
อันนี้สยามเพิร์ลสยามเพิร์ลไซส์ใหญ่เลยอยู่ที่550นะคะเอาไปตั้งแม่ได้เลยนะกำลังกัดสี
จ้ะ
อันนี้จะเป็นรวยล้นฟ้าอยู่ที่300บาทไซส์นี้นะ
ดูล้นฟ้าไทยใช่ไหมพี่นัน
ใช่ค่ะใช่
สวยๆนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็อันนี้ไซส์ตั้งแม่เลยอยู่ที่550
จ้ะ จ้ะ
ไซส์ตั้งแม่ใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้อยู่ที่350จ้ะเป็นไปตั้งแม่ได้เลยนะโอ้ใหญ่มากเลยเนี่ย
แล้วบอลกลับก็ใหญ่ๆอย่างนี้ล่ะ โอ้โห สวยสวยจริงๆท่านผู้ชมค่ะ350เองนะคะรีบมานะคะท่านผู้ชม
จ้ะ 350นะ
ไม่แพงนะนี่ท่านผู้ชมป้าแมวพาดูนะนี่เห็นไหมคะกาบขึ้นสวย
ใหญ่ๆเลย
นี่นะคะแล้วเขาจะกัดสีไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม
สูงเกือบไม้บรรทัดเลย
อันนี้อะไรเอ่ยเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกไม้นะคะลูกไม้ลายไทย
จ้ะเท่าไหร่คะพี่นัน
350 จ้า
โอ้โหท่านผู้ชมค่ะ
ตั้งแม่นะ
สวยมากนะคะนี่สวยจริงๆค่ะสายตั้งแม่เลยนะคะ
ไปเปลี่ยนกระถางได้เลย
มาค่ะ
อันนี้ พวงมาลัยทองมาลัยทองอยู่ที่300บาทนะมาลัยทองนี่เทพทรงทานอยู่ที่
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
450นะคะ เทพทรงทานอันนี้จะเป็น พรพระล่วงพรพระล่วงอยู่ที่450ไซส์ใหญ่ๆเลยนะไซส์ใหญ่นะ ตะวันชิงภพตะวันชิงภพอยู่ที่450เหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ
อันนี้พลอยชมพูพลอยชมพูอยู่ที่400บาท
จ้ะ
เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ดอกไม้อันนี้องค์อะไรนะวังชมพูอันนี้วังชมพูอยู่ที่400
จ้ะ
บาทนะคะ
โอ้โหอันนี้สวยจังเลยท่านผู้ชมค่ะนี่
นางรากสดนางรากสดอยู่
เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้600 700 800ค่ะ
จ้ะ ท่านผู้ชมมานะรีบมานะมี3กระถางนะวันนี้พี่นันเอาของที่สวยมาให้แก้วนางรากสดเขาติดเริ่มป้ายแล้วนะท่านผู้ชม
จ้า คุณหญิงทองม้วนคุณหญิงทองม้วนอยู่ที่400
จ้ะ
บาทนะคะ
ค่ะ
ต้นนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณไซส์นี้อยู่ที่400 400มีอยู่2กระถางอันนี้450มี 3กระถาง
ใหญ่ ใหญ่ๆคือ450เนาะยังเราจะเริ่มกัดสีที่สวยแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ450เนาะนี่นะคะท่านผู้ชม
จ้า กัดสีสวยแล้วไซส์ใหญ่
แบบนี้ 400 บาทนะนี่นะคะ
แล้วอันนี้จะเป็นพันดาวพันดาวมีอยู่6กระถาง
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
350จ้า
ค่ะ
อันนี้จะเป็น พรพระร่วง
จ้ะ
พรพระร่วงอยู่ไซส์400 ไซส์นี้นะ
จ้ะ จ้ะ เพชร7สีติดด่างเท่าไหร่คะพี่นัน
เพชร7สีติดด่างต้นนี้ให้700 บาท
สวยมาก
ชมพูทวีปลุ้นด่างอยู่ที่450 มี3กระถาง
จ้ะ ชายชนด้านนู้นล่ะ
450จ้าใหญ่ๆเลย
นี่นะคะท่านผู้ชม สวยๆนะคะ
450เลยนะคะ
ต่อมาเป็นเจ้าจักรพรรดิค่ะ
เจ้าจักรพรรดิลุ้นด่าง400 บาทจ้า
จ้ะแล้วที่อันนี้ล่ะใหญ่
ที่ด่างๆนี้ที่ด่างๆนี้ขอ1,200ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ
ต้นใหญ่ จ้ะ องคุลิมานค่ะพี่นัน
องคุลิมาน450จ้าไซส์ใหญ่ๆกันเลย
นี่นะคะท่านผู้ชม
นี่เท้าจันทชนเท้าจันทชนอยู่ที่500 บาทนะคะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นสุนทรภู่
จ้ะ
สุนทรภู่อยู่ที่450จ้า
จ้ะนี่นะคะท่านผู้ชม
อันนี้จะเป็นอันนี้ธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วหน้าเขียวอันนี้อยู่ที่550นะคะไซส์ใหญ่เลย อันนี้เกาะเกตอันนี้ก็เกาะเกตลุ้นด่างนะคะอยู่ที่500 บาทไซส์ใหญ่
จ้ะ ใหญ่ๆนั่นคืออะไร
อันนี้เหรอคะเดี๋ยว
จ้ะ
มีซับหรืออะไรเดี๋ยวดูก่อน มีซับอยู่ที่500 บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะมี3 กระถางนะมีดูนะ
ไซส์สวยด้วย จ้ะ
กัดฮับด้วยเนี่ย
นี่นะคะท่านผู้ชมไปดูทางนู้นต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวยๆ จ้า
ท่านผู้ชมค่ะนี่ลูกไม้บ้านพี่นันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวแนะนำให้เนาะ ไซส์เนี้ยไซส์โตนะคะท่านผู้ชมไซส์โตเนี่ยนะคะไซส์โตๆแบบนี้เลยพี่นันวันนี้เซลล์ให้เลยนะคะ100 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะ100 บาทนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมว ขอเบอร์พี่นันบอกเบอร์ตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
0812810775จ้า
นี่นะคะ เบอร์พี่นันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
โละนะคะโละ
ป้านันให้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นบอนกาบนะนี่นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ป้าแมวพาดูนะนี่100 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชม นี่ช้าๆนะคะป้าแมวก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ
ราคาโละนะคะราคาโละตู้เลย ยืมขอเกี้ยวมั่งเด้อ จ้า
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มาเหลือไก่แก้วไพฑูรย์100ใช่ไหมพี่นัน
เอาโละให้เลย 100เลย
อันนี้นี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะรีบมานะแล้วด้านนี้อะไรเอ่ย
เป็นลูกไม้จ้าลูกไม้
ลูกไม้เนาะ
สวยๆพี่นันคัดไว้แล้วก็มาผ่านะคะพี่นันผ่าลูกไม้สวยๆเลย
นี่ นี่นะคะ แล้วด้านนี้เท่าไหร่คะพี่นัน
ก็ให้100เท่ากันไปเลย
นี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ป้านันไว้อีกนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตู้ต่อไปจ้าท่านผู้ชมค่ะทศกัณฐ์ต้นสูงๆใหญ่ๆแบบนี้พี่นันขายให้อยู่ที่550 บาทนะคะท่านผู้ชม550 บาทนะคะ ท่านผู้ชมค่ะเริ่มจะกัดสีนะคะท่านผู้ชม550 บาทเนาะ ต่อมาอันนี้อะไรคะพี่นัน
หนุมานจองถนน
หนุมานจองถนน
ไซส์นี้อยู่ที่300ไซส์รองลงมา200
ค่ะ ค่ะมี300กับ200เนาะอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นสุรเสนจ้า350สุรเสนไซส์เนี้ยอันนี้หยาดฝนก็350เหมือนกัน
จ้ะ
จ้ะ
ต่อมาค่ะเสือดาวอ่ะอันเนี้ย
เสือดาว150 บาท
จ้ะ
นางเสือดาวอันนี้ดาวเพียงดิน 150อันนี้จะเป็นไก่สุดสงวน
ค่ะ จ้ะ
150ไปแล้วก็ไอ้นี้อาโละให้200
จ้ะ จ้ะ นู่นนางไหมเท่าไหร่ครับพี่นัน
นางใหม่ให้กระถางละ200เลยสวยๆเลย
จ้ะนางไหมนะคะ สวยๆนะคะท่านผู้ชมนี่นะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอป้าแมวนะเดี๋ยวก็ถามพี่นันได้นะคะ
อันนี้จะเป็นสุโขทัย
จ้ะเท่าไหร่คะสุโขทัย
สุโขทัยให้400 บาทไป
จ้ะ
อันนี้จะเป็นอันนี้150 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นเท้าลำไพแผง
เท่าไหร่เอ่ย
500 บาท
จ้ะ
อันนี้จอมทัพน้อยให้150
ค่ะจอมทัพร้อยจอมทัพน้อยๆนะคะแต่สวยนะไม่ใช่เบบีนะคะท่านผู้ชมสวยนะ 150 บาทจ้ะ
สวยสวยแข็งแรง นี่นายทองแก้วนายทองแก้วนี้อยู่350นะคะ
จ้ะ ค่ะ
นายจันหนวดเขี้ยว350
จ้ะ
พวกนี้ต้นละ100 มีหลายอย่างนะคะมีตะละแม
นี่นะคะ แต่ละแม่กุสุม่า
กุมภกัน
จ้ะ
พระนารายณ์
ค่ะ
แล้วก็มี อะไรนะ อะไรละพระลักษณ์รวมกันอยู่นะถ้าใครต้องการต้นอะไรบอกนะคะจะได้คัดให้
จ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชม100 บาทนะ100 บาทนะคะ ท่านผู้ชมขาต่อไปด้านนี้เป็นสุโขทัยนะคะสุโขทัยเนาะสุโขทัยเท่าไหร่คะพี่นันแบบนี้จ้ะ
350จ้ากัดสีแล้ว
นี่นะคะ 350เนาะกัดสีทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมไซส์ใหญ่ๆนะคะราชเสน่หาไซส์ตั้งแม่ใหญ่ๆเท่าไหร่คะพี่นัน
จ้ะ ไซส์ตั้งแม่นี้ขอ500เนาะอยู่ในกระถาง6 นิ้ว
จ้ะ
เล็กๆนี่ก็300 บาท
นี่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเล็กนะคะไซส์เกือบใหญ่ตั้งแม่เลยนะอันนี้นะ
ใหญ่ๆเรียกว่าตั้งแม่ไปเปลี่ยนถางแล้วตั้งแม่ได้เลย
ใช่ใช่ อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้ธิดาแม่กลอง 350 บาทนะคะ
เท่าไหร่คะ นี่นะคะท่านผู้ชม
ก็ไซส์ตั้งแม่เหมือนกันนะเนี่ยใหญ่ๆแบบ
ใหญ่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแมวหยิบให้ดูตะกระถางหนึ่งนะนี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
บึ้มๆเลย
ใบเขาเบลอเลยนะคะ ที่ดามแม่กองเนาะ
ไก่แก้วตาเสือก็มี2กระถางนะคะ
เท่าไหร่จ๊ะ
กระถางละ150นะคะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเริ่มจะกัดสีสวยๆแล้วนะคะไก่แก้วตาเสือนะ นี่นะคะไก่ตัวงามเท่าไหร่พี่นัน
ไก่ตัวงาม100
จ้ะท่านผู้ชมค่ะมาด้านนี้ค่ะ ลูกไม้สวยๆค่ะพี่นันเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้เอาให้250เลยใหญ่ๆนะคะ
นี่ท่านผู้ชมคะรีบมานะใหญ่ๆเลย250ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ป้าแมวพาดูนะคะ250นะคะรวมหนุมานอมพระพาหนุมานเข้าเฝ้าเท่าไหร่คะพี่นัน
เอาเป็นไซส์250ไปเลย
250นะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นด้านนี้เป็นหงสุวรรณนะคะท่านผู้ชมขายยังไงคะพี่นันหงสุวรรณ
มี100 200
จ้ะ
ใหญ่สุด 250
ค่ะมีกระถาง100นะคะท่านผู้ชมแล้วหงสุวรรณกายขายไหมคะเนี่ย
จ้ะ ขายค่ะขายเอา200
เท่าไหร่จ๊ะ
บาทนะคะ
นี่นะคะท่านผู้ชมรีบมานะคะมีหงสุวรรณกายด้วยนะคะท่านผู้ชม
มีกาย
ค่ะมาด้านนี้เลยนี่
มี หงเหินก็มี
อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรปีกผีเสื้อหรือร่อนทองอะไรนี่แหละ
จ้ะเท่าไหร่คะไซส์ตั้งแม่เลย
ตั้งแม่เลยกระถางละ200 บาทนะคะมีหลายต้นเลยในกระถางนะ
นี่นะคะท่านผู้ชมบ้านพี่นันเนาะ นี่นะ หนุมานอมพระพาสวยมาก
อันนั้นไม้จอม
ไม้จอมตั้งแม่เนาะ
ลูก จ้ะ
จ้ะท่านผู้ชมอยากได้อะไรเดี๋ยวถามพี่นันนะคะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ วันนี้พี่นันลดเสือพานให้นะคะท่านผู้ชมเสือพานสวยๆป้านันลดให้เลยนะคะวันนี้วันนี้วันดีวันจันทร์นะคะท่านผู้ชม ลดอยู่ที่80 บาทใช่ไหมพี่นัน
ใช่ค่ะ
นี่นะคะกระถางละ80 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ
จากวันชดเชยเราลดกันเลย
วันหยุดเนาะนี่อะไรเอ่ยเนี่ยเพชรพิรุณเท่าไหร่เนี่ย
เพชรพิรุณเพชรพิรุณก็ขายอยู่100 150วันนี้ก็ให้เท่ากันไปเลยก็ได้
80 นะเพชร
80เลยอันนี้ก็เป็นลูกไม้ของจอมทัพเป็นลูกไม้นะคะ
80 บาท 80 บาทใช่ไหมพี่นัน
ใช่80 บาท
นี่นะคะท่านผู้ชม ด้านนี้นะคะ
มีมัคควานรังสรรค์250สวยๆนะ
นี่นะคะท่านผู้ชมนี่นะป้าแมวพาดูนะคะ250เนาะ
ป้ายแดงๆกันเลย
จ้ะ นี่มีลูกไม้ด่างสวยๆท่านผู้ชมเดี๋ยวโทรสอบถามพี่นันนะคะท่านผู้ชมค่ะต่อมาด้านนี้คืออะไรคะพี่นัน
อันนี้จะเป็นเดี๋ยวนายแสงใหญ่นะคะนายแสงใหญ่อยู่ที่450นะคะเป็นบอนเก่านะ
จ้ะ จ้ะ แล้วต้นอันนี้อะไรเอ่ยเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
อันนั้นจะเป็นเดี๋ยว
มันด่างนิดๆท่านผู้ชมป้าแมวเลยสงสัยเนาะชื่ออะไร
ก็ลืมไปแล้วเดี๋ยวเอาไว้ก่อนชื่ออะไรก่อนนะ
ไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวถามพี่นันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้เล่าปี 400จ้าเล่าปี400อันนี้มหาพลก็400
นันเล่าปี เท่าไหร่ จ้ะ ด้านนี้ล่ะ
บาทจ้าอันนี้พระพิษณุก็400เหมือนกัน
จ้ะ พระพิษณุนะคะท่านผู้ชมพระพิษณุนะคะ400เนาะ
จ้า จ้าเนี่ยต้นนี้ก็กัด
เกาะเกล็ดลุ้นด่างเท่าไหร่จ๊ะ
350เลยจ้า
สวยๆเนาะจ้ะ
ถาดบางแก้วอันนี้ก็350ไปเลย
จ้ะ
ในแก้วมาหลงอยู่นี่กระถางหนึ่ง 350
<laughs> สวยๆสวยๆอะไรเนี่ยแดงๆเนี่ย
อันนี้เหรอคะเป็นเอาไว้อันนี้เอาไว้
สวยๆจัง เอาไว้ ขายไปเลยไม่ต้องเอาไว้หรอก
ขอ
เท่าไหร่พี่นันขายไป
ก็ให้450ไปเนี่ยบอลนั่นไปเป็นบอลเก่านะจะเป็นนี่นะหลวงพ่อภู
จ้ะ อันนี้ลูกไม้ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่อันนี้หรือ
จ้ะ
เป็นมะไอสุวรรณโชติลุ้นด่าง
จ้ะเท่าไหร่คะเพชรสุวรรณโชติลุ้นด่าง
350ไปเลยวันนี้นะ
ค่ะ
ทรพาอยู่ที่450นะคะทรพา
จ้ะ
เท้าสัตลุงก็ให้อยู่ที่450นะคะสำหรับวันนี้เลย
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวโทรสอบถามพี่นันนะคะท่านผู้ชมสวยๆนะคะยังมีพญาพันวังก็มีนะคะท่านผู้ชมนี่ไซส์สวยๆเลยเท่าไหร่ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้
ให้วันนี้ให้300เลย
นี่ไซส์ใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ตั้งแม่เลยมีหัวทุกต้นนะคะ
เดี๋ยวโทรสอบถามพี่นันได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
เล็กๆนี่ก็
เล็กๆก็มีเนาะ
นั่นนะเล็กๆก็150
นางสวาหะเท่าไหร่เอ่ย
นางสวาหะ350 จ้า
นี่ท่านผู้ชมค่ะไซส์ตั้งแม่สวยๆนะคะม้ากันทกะล่ะ
มากันตะกะ300
นี่นะคะม้ากันทกะนะคะท่านผู้ชม
เพชรพันล้าน100ไปเลย
จ้ะแล้วลูกไม้แบบนี้อ่ะ
นี่ก็ให้100ไปเลย
นี่นะคะสีปาดเท่าไหร่คะสีปาด
สีปาดอยู่ที่200กับ150 จ้า
จ้ะท่านผู้ชมก็สอบถามพี่นันนะคะมี200 150นะคะ
จ้า
วันนี้ป้าแมวสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของพี่สุนันนะคะท่านผู้ชม สวัสดีนะคะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะสวัสดีจ้ะ